ค่ะ
ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
รจนาฉายา
รจนาชายาป้าอ้วน
ป้าอ้ว น วันนี้เราจะมาทำอะไรคะน้องย่า
วันนี้เราจะมาเก็บใบชะครามกันค่ะ
ใบชะครามเป็นแบบไหนเอ่ยไหนชี้ให้แม่ดูหน่อยสิคะ
แบบนี้ค่ะ
แบบนี้เหรอคะ
ไหนเก็บไหมเก็บไหมให้ท่านผู้ชมดูสิคะ
ค่ะ
นี่นะคะ
เราต้องเก็บเอาแบบไหนคะลูก
เราจะเก็บไปให้
ใบชะครามค่ะ
เอา ยอดอ่อนๆปะคะ
เราจะเอาไปทำอะไรคะเมนูวันนี้คะ
แกงปูใส่ใบชะครามค่ะ
ค่ะ เห็นไหมคะ
อุ้ยอันนี้อ่อนค่ะ
นี่ค่ะเบียร์โอ้โห
ดูวิวภูเขาด้านหลังนะคะ
อันนี้ไม่น่าอ่อนแล้วนะ
นี่มาแล้วค่ะ
ค่ะ มากับน้าสุดสวยนะคะ นี่นะคะนะทักทายหน่อยค่ะนะ ค่ะ น้าจะเก็บนะคะ
เอาย่างนี้ก็ยังนั่ง
<laughs> นี่ค่ะใบชะครามอย่างนี้ค่ะ เห็นไหมคะ
สวัสดีนะคะคุณดูได้
ไม่ค่อยอ่อนค่ะ แต่ก็ได้อยู่
ไม่ค่อยอ่อนแต่ก็ได้อยู่ นี่นะคะ เรามาเก็บนี่แหละค่ะ ข้างๆภูคงภูเขาไปนะคะ วิวสวยมากค่ะ สวยค่ะ นี่ค่ะ แล้วเหมียวกำลังเก็บอยู่นะคะ
ถ่ายรอบๆหรือยัง
เบียร์ค่ะ
รอบๆหมุนๆรอบๆอ่ะ
นี่นะคะรอบๆโอ้โห อยากจะบอกว่าแดดมากเลยค่ะ ท่านผู้ชม
ไม่ได้อยากจะบอกว่าสวยนะ
เห็นไหมคะ
เอาเข้ากล้อง เอากล้องกล้อง
เราก็เดินไปเรื่อยๆนะคะ ท่านผู้ชม
ก็อาจจะมีพักบ้างเล็กน้อยนะคะ
ทุกคน พักบ้างอะไรบ้าง เพราะว่าเหนื่อย แล้วก็ป้าอ้วนก็อ้วนค่ะ แต่อ้วน
ใช่ค่ะอ้วนแบบสวยๆค่ะ
โอ้โห หนาว
หนีกรุงหนีกรุงเข้า เอ่อ ต่างจังหวัดเลยค่ะ
ค่ะ
<laughs> ดูก่อนลบ
ดู แดดไม่แดดร้อนไม่ร้อนทุกคนดูเลยค่ะ
นี่เหมือนอยู่ทะเลซาฮาราเลยค่ะ
ถ้าเวียนหัวหรือว่าสั่นก็ขออภัยด้วยนะคะทุกคน เพราะว่าป้าลืมเอาไม้กันสั่นมาค่ะ สวยมากเลยค่ะ ถ้าใครผ่านมาแถวนี้ก็มาแวะมาเที่ยวได้นะคะ มีถ้ำพญา มีถ้ำพญานคร มีถ้ำทรายนะคะ เขาแดง มีหลายๆที่นะคะ หาดนมสาวก็มีค่ะ รักไม่รักนะคะ ในการถ่ายรูปแดดขนาดนี้ทุกคนก็ยัง แบบสู้ๆกันเลยค่ะ ดูนะคะ นางแบบเราค่ะ
อ๋อรอสักครู่นะคะ
นางแบบน้อยกับนางแบบใหญ่ โอ้ no
No
ดูนะคะ โอ้โห นี่นะคะ ช่างภาพค่ะ ช่างภาพ ดูค่ะทุกคน
ด้านหน้าของลูก
ผมผมเอาผม
สวยฟ้าสวยจริงๆค่ะทุกคน
เน้นฟ้าเน้นฟ้าเน้นฟ้าไม่ต้องเน้นเราแต่เราจะยิ้ม
ดูนางแบบแต่ละคนนะคะ ก็ดีกระดามากเลยค่ะทุกคน
ทำรูปหัวใจทำรูปหัวใจ
ดูนางแบบน้อยของเรานะคะ แล้วก็ท้องฟ้าสวยงามค่ะ
ย่าเอาเสื้อมาให้แม่เสื้อแม่สวยว่ะ
ไม่เอาไม่เอา
เด็กๆอยากเอาอันนี้กลับบ้านจังเลยอ่ะ อะไรคะ มาดูสิ มันคือต้นอะไรอ่ะ ชะครามนี่แหละ
เอาไปปลูก
แล้ว
ตามไปทาทาทาท่านผู้ชม
ย่า present ให้ป้าหน่อยส
นี่เป็นที่สถาเรทรายสหรา
ิ
อ๋ออ้วนชะครามเฉพาะน้ำกร่อยแล้วก็มันจะมีรสชาติเค็มใช่ไหมคะ
ไว้ที่เราจะมาเก็บใบชะครามนะคะใบชะครามมีเป็นหย่อมๆนี่เลยค่ะดูสิคะ
น่า น่าจะใช่นะคะ แต่มีรสชาติเค็มค่ะ ชิมไปเลยค่ะ ชิมได้ค่ะ
นี่นะคะ อ่า มันจะมีเฉพาะที
อ้า มีคน่เรียกค่ะ
เป็นน้ำกร่อยนะคะเพราะว่าแล้วก็มันก็จะมีรสชาติเค็ม
ค่ะ ค่ะ
จะกรุบกรุบเคยเคยชิมแล้ว
ค่ะ
เอาไปเจียวใส่ไข่ก็อร่อยค่ะ
ค่ะ
อ่า
หรือว่าไปยำไปผัดไปแกงได้หมดค่ะ
ไปนี่นะคะวันนี้
ไปต่อกันค่ะ ต่อค่ะท่านผู้ชม
อืมมีอะไรจะบอกค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ
มีอะไรเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์ โห อันนี้ก็คือต้นชะครามเหมือนกันนะคะ
แต่ว่าไม่เหมือนต้นอื่นอะดูความแตกต่างค่ะนี่
ความแตกต่างค่ะ สวยเนาะ
เหมือนต้นสน
ต้นนี้สวยมาก
ต้นต้นสนเนาะคล้ายๆต้นสน
ใช่ ถามค่ะ ต่อค่ะท่านผู้ชม มาอีกแล้วค่ะ
ค่ะอันนี้เราเดินมาน่าจะเป็นกิโลแล้วค่ะ
อันนี้คืออะไรอ่ะแป๊บนึงนะ
ซึ่งค้นพบต้นที่มัน
ลูกแป๊บนึง
Amazing มากซึ่งไม่เหมือนแตกต่างมากดูต้นนี้ค่ะ อ่ะแล้วก็
ค่ะ
ต้นนี้ ซึ่งแตกต่างไหมคะอันนี้มันจะรูปทรงสวยมาก แล้วก็
สวยจริงๆค่ะ
เหมือนต้นสนเนาะ
ใช
ใช่ไหมแล้วแล้วใบของมันจะแบบ
่ เขาเขียวชอุ่มดีอ่ะ
แบบนี้น่าเป็น เครื่องประดับได้ปะต้นประดับไม้ไม้ประดับที่บ้านได้ไหม
ไม้ประดับ ได้นะเปิ้นว่าเนาะ สวยดี
อือหือค่ะ ถ้าแบบว่างๆก็เนาะมาที่นี่เนาะต้น
ใช่ บรรยากาศก็ดีเนาะเบียร์เนาะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าช่วงนี้ก็ ช่วงกลางวันก็ร้อนหน่อย แต่ว่าช่วงเย็นกับเช้าบรรยากาศดีเนาะ
มาเก็บตอนเย็นก็ได้เนาะ
ใช่ แต่ว่าตอนเย็นเราจะไป
วันนี้ ธุระต่อ
ล่องเรือบึงบัวต่อนะคะ
อ๋อ
จะมีคลิปให้ท่านผู้ชมดูด้วยแหละค่ะ
รอชมด้วยนะคะ
ค่ะ สวยนะคะท่านผู้ชม
เปล่าวะมีมีดนะ
เบียร์อดใจไม่ไหวต้อง
มีมีด
ขุดกลับบ้านค่ะ ไปปลูกที่บ้านท่านผู้ชม ดู
ดูความพยายามนะคะ
ใช่ ดูความพยายามของพวกเรานะคะ
ทำไมเจ๊ขอถ่ายก่อนได้ปะ
สวยมาก ถ่ายกันไหมคะ
ถ่ายก่อนค่ะ
แบบว่าทำกำลังแบบทำสวนอยู่อะไรแบบนี้
ดูนะคะ วิวสวยค่ะ
ลม
วิวทิวทัศน์สวยมาก สวยจริงๆนะคะ ท่านผู้ชมสวยสวย
ต้องช่วยกันขุด
แท้ๆแล้วก็มีดารามาแขกรับเชิญของป้าอ้วนเองนะคะ เนี่ยค่ะ
นี่มันการขั้นตอนการ
รักขนาดไหนเนี่ย พวกเนี้ย เรียกว่าพวกเลยนะคะ เนี่ย
มันมันมันจะตายไหมอ่ะ
เขาจะเอากลับไปปลูกที่บ้าน
มันก็อยู่ได้ไม่นานเปล่าวะ
จริงอะ แต่สวยจริง
ต้องเอากลับไป
หรือว่าเราทำลายธรรมชาติหรือเปล่าเนี่ย
ไม่
ต้องทำลายธรรมชาติค่ะ
ไม่ไม่มันมีเยอะ
แล้วมันก็คือใช่ไหมคะ
ทำลายแบบสุดๆแล้ว
เราไม่ได้ทำลายธรรมชาตินะคะ
ทำลายธรรมชาติ
ค่ะ แล้วอย่าโบกมือทักทายหน่อย จุ๊บจุ๊บ
ผู้เก็บผมเป็นผู้นั้น
โอ้โห
ลมบัง
ผู้นี้ผมเป็นผู้ถ่ายรูป
ไม่ได้แล้วแหละ
ถอนไหม
ลองถอนไหม
ลองถอนดิ เอา
มันต้องถอนจังซี่มันต้องถอน
อืม
จังซี่มันต้องถอน
ถ้าหัก
ต้องช่วยกันอะไม่เป็นไร
โอ้ยไม่ได้ละ
ไหนมาดู
เดี๋ยวดู
เดี๋ยวหนูช่วยขุดขุดรอบๆหนูช่วยขุด
โคตรแน่นเลย แต่มันสวยอะ
เหมือนสนนะ
ขุดรอบรอบ
ดูนะคะ ตูดค่ะ ดูตูดนะฉันค่ะ
อุ้ย
ๆแม่ระวัง
เสียงดังแก๊กเลยอะ
แม่แม่อย่าเพิ่ง
โอ้โห
อุ้ยรากมันยาว ต้องเอาจอบ
สาม
สำหรับวันนี้นะคะ ก็พอแค่นี้นะคะ เรานี้เราต้องลาไปก่อนนะคะ แต่ก่อนลาไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งกิ๊กๆ และพะกด และกดไปทั้งหมดนะคะ จะได้ไม่พลาด คลิปใหม่ๆของพวกเราค่ะ
ค่ะเดี๋ยวพวกเราจะพาไปล่องเรือต่อนะคะ
ค่ะ
ป้าอ้วนฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ไลค์
กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้ง
กดติดตาม
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย เบียร์ บ๊ายบาย